สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน part ที่สี่แล้วนะครับ ก็ใน part นี้ผมจะเริ่มต้นโดยการทำความเข้าใจกับผู้เล่นว่า ในวิธีการดีดของผมนะครับ ผมจะวางนิ้วในลักษณะนี้นะครับ นิ้วโป้งอยู่ด้านบนนะครับ นิ้วชี้อยู่ด้านล่างนะครับของสายที่สาม นิ้วโป้งอยู่สายที่สี่นะฮะ นิ้วชี้อยู่สายสาม นิ้วกลางสายสอง นิ้วนางสายหนึ่งนะครับ ในวิธีการดีดเนี่ย ในลักษณะของการเกลานะครับ ผมก็ จะเล่นโป้งชี้กลางนางนะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบสลับโน้ตกัน ก็จะใช้นิ้วให้อยู่ในตำแหน่งของสายเดิมที่วางไว้นะครับ แต่ในส่วนของโน้ตที่เล่นเป็นเสียงที่เป็นคู่นะครับ ผมก็จะใช้นิ้วชี้ กับนิ้วกลาง นะครับ ส่วนใหญ่โน้ตที่จะเล่นก็จะเป็นสาย สายสามกับสองหรือไม่ก็สองกับหนึ่งนะครับ ที่จะได้เจอเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ส่วนโน้ตที่เล่นสองโน้ตในหนึ่งเส้นนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางสลับกันนะครับ ถ้าโน้ตที่มีสามเสียงต่อเนื่องก็จะเป็นนิ้วโป้งตามมา ลักษณะนี้ นะครับ หรือไม่ก็บางคนก็ถนัดใช้นิ้วนาง นิ้วนางกับนิ้วกลางนะครับ ก็นิ้วชี้ ลักษณะนี้ก็ได้ หรือว่าใช้ นิ้วกลาง นางกับโป้งก็ได้ นี่ก็ออกแบบวิธีการใช้ดูนะครับ ครับ part นี้ก็เป็น part สุดท้ายนะครับ ก็จะแบ่งได้ สองท่อนใหญ่ๆนะครับ ก็ในส่วนแรกที่ที่ผมเล่นไปเนี่ยก็จะมี มีสองส่วนนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นลักษณะนี้ผมจะเล่นให้ดูก่อนช้าๆนะครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นท่อนแรกนะครับ แต่ผมจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง อันนี้ครึ่งแรกของท่อนแรก ครึ่งที่สองของท่อนแรกก็ จะเล่นเหมือนกันนะครับตรงในในส่วนนี้แล้วก็จะมีท่อนที่ไม่เหมือนก็คือท่อนต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจาะกันทีละท่อนเลยนะครับในส่วนแรกก็จะเป็นเล่นสายคู่ นะครับสายคู่ก็จะเป็นสายโดกับมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครมาติกนะครับ โดกับมีก่อนแล้วก็ มีก็ฟาแล้วก็เลนะครับฟากับเล แล้วก็ฟา sharp กับเล sharp นะครับ นับงี้นะครับ ก็ตามด้วยซอนนะครับ แล้วก็มี ลา นะครับ ซอนมี ผมลองเล่นรวมช้าๆให้ดูนะครับ ลองเล่นตามดูนะครับ ต่อไป อันนี้จะเป็นโน้ตตัวฟานะครับ เล่นเป็นคู่สายเหมือนกัน มีฟากับลานะครับท่อนต่อไปนี้ เอาใหม่นะครับ แล้วก็ ทีโดนะครับ แล้วก็ มีเอ่อมีกับซอน เอาใหม่นะฮะ เลแล้วก็มีกับซอน ในการดีดสองเส้นที่เป็นเส้นตรงตรงกระโดดข้ามมาอย่างนี้ ก็คือเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สี่ก็จะใช้ผมก็จะใช้ในลักษณะของ ถ้ามาเจอนิ้วสมมุติว่าเล่นมาเกาสองนิ้วนี้มาเจอนิ้วชี้ก็จะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง ถ้าบังเอิญเกามาเจอนิ้วกลางก็จะใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะครับ บางทีผมก็จะใช้นิ้วไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เพราะว่าจะใช้ความรู้สึกเล่น เอาแต่ว่ามันก็จะ มีบ้างที่เล่นแบบใช้นิ้วซ้ำๆกันเพราะว่าอาจจะเกิดจากการซ้อมบ่อยๆนะครับ ท่อนต่อไปก็จะเล่นซ้ำกันเหมือนตอนแรก ต่อไปที่ท่อนที่เปลี่ยนทำนองละก็จะมี ซอนลาแล้วก็ลา sharp แล้วก็ทีกับซอนพร้อมกันนะครับ ดู ถ้าเล่นจน เกิดความเคยชินแล้วก็จะมีวิธีการเตรียมนิ้วนะครับ ก็จะได้เล่นในความเร็วได้ทัน